โอเค สวัสดีคนนะครับผมตอนนี้อยู่ในเอ่อเกม Infection Smile ครับ เป็นเกมติดเชื้อครับ เป็นเกมเหมือนซอมบี้แหละ แต่จากเป็นซอมบี้เป็นเอ่อการติดเชื้อแบบหน้ายิ้มแทนอะเห็นไหม บง <laughs> อ้าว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  อ้าวผมเจอฟริก <laughs> ฟริก อ้าวอ้าวโอเค ผมรอดเฉยเลยอะ นี่มาดิมาดิ เฮ้ย เสียงอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน เออถ้ำจะถล่มแล้วนะวะ เออนี่ถ้ำจะถล่มนะครับ อยู่ในนี้ดีกว่า มันมีถ้ำถล่มด้วยนะครับเกมนี้ ซึ่ง เออ ผมไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ผมกลัวตายเหมือนกันนะ ถ้าถล่มใส่ผมมันผมตายผมเกลียดเออผมต้องการเออขวดเออโอเคเอาไปเอาได้ เออโอ้นั่นเยอะมากเลย <laughs> คนนี้ดีกว่าไอ้ผมลืมมอง <laughs> หัวใหญ่เลยผมติดเชื้อกลายเป็นตัวหัวใหญ่เลยมานี่เอ้ากันไม่โดน นี่ ไอ้ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ย มานี่ มานี่เฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้วะ มานี่ เฮ้ยปิดเลยเนาะ มานี่ เฮ้ยคือตัวนี้ก็จะมองเห็นทุกอย่างนะครับสีส้มก็คือมนุษย์สีขาวก็คือผู้ติดเชื้อนะครับ เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ต้นกันละ เฮ้ย เฮ้ยผมกัดไม่โดนนะ มานี่ เฮ้ยไม่โดนโอ้ยไม่เอามา <laughs> ตายเลย อันนี้แบบใหม่นะผมไม่เคยเจอเดี๋ยวมดผมจะมาสำรวจนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงพิษอันนี้เป็นพิษนะครับทำไมมันหาย พัดลมนี่คืออะไรผมลองกดดูสักอันหนึ่ง พัดลมคืออะไรเป็นห้องกับดัก อันนี้ลองน้ำกดน้ำน้ำขึ้นน้ำขึ้นจะเป็นอะไรน้ำมันจะขึ้นถูกไหม น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วผมหนีรีบหนีก่อนเลยผมตาย อะไรเนี่ยพิกกี้ พิกกี้ เฮ้ยอะไรไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มีฉลามด้วย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก ฮะ อะไรวะนั่นเฮ้ยผมลืมเห็น ผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้ <coughs> มาดิมาดิ มาดิเอ้ยอ้าว จากด้านหลังโอ้ย <laughs> ผมเลยเห็นเฮ้ยผมได้น้ำยาใหม่ครับผมได้น้ำยาสปีดจะวิ่งเร็วขึ้นมา มามามา โหอันนั้นวิ่งโคตรเร็วเลย กัดเอ้ยกัดไม่โดน ขอกอดนะมากอดกันนะโอ้ย เอ้ยคอมโบ ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยเออเป็นคนกอดละ คนนึง เฮ้ย ปีนไม่ได้โอเคปีนได้ละ มามามาเขานะขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย มามามาขอกอดหน่อยขออุ่นๆนะ เฮ้ย <laughs> ขึ้นไม่ได้ อยู่ขึ้นไม่ได้เออช่างมันเลยช่างไอ้ตัวนั้นเถอะ อ่าฮะอร่อยกอดหน่อย กอดนะเอ้ยเรียบร้อยในกอดแล้ว <laughs> เอ้ย ติดแล้วหนึ่ง เอ้ยเบสบอล เอ้ย เอ้ย เอ้ยกัดไม่โดน ตีไม่โดนอ้าว เออโอเคโอเค โอเค เออโอ้โอ้ มานี่ มานี่เอ้ยผมกัดกัดไม่โดนอ่ะมันลึกอยู่ข้างล่างเลยวะ กัดไม่โดน โอ้ย โอ้ยผมตาย ลื่น <laughs> ลื่นเลยโอเค อ๋อ เรียบร้อยหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิ ลำเลย ลำลำอ้าว โอเคโอเคคุณมาก เออไม่ โอเคผมฆ่าได้หนึ่งตัวละ โอ้ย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 อะไรวะ หลบหลบหลบดิจิตอลอ้าวติดเชื้อแล้ว นั่นโปรเหรอเฮ้ยใช้แฮก ใช่เขาใช้แฮกไม่ได้ทำอย่างนั้นได้ เขาใช้แฮกอะ hacker kill him บอกให้ฆ่าเขาเขาเป็นแฮกเกอร์ผม report ให้แล้วกัน โอเคตอนนี้ผม report เขาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะอันนี้ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาจะโดนแบนไหม โอ้ย ไอ้เหี้ยเขายังไม่โดนแบนนี่วะ เออ มานี่ ทำไอ้ทำจะถล่มแล้วผมรีบไปดีกว่า โอเคโอเค เข้าเอ่อ ฐานครับที่เข้าฐาน มันปุ่มไม่มีอะ ทำไมปุ่มไม่มี ไปช่างมันเถอะเอ้ยเอ้ยผมโดนเอ้ย มันแฮกอ่ะ มันแฮกอ่ะ โอ้ เอ้าผมโดนดัน เอ้า โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ้าวกลับตามสนอง อ้าว มาโอ้นั่นจากอะไรเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยสร้างใหม่ครับถ้าที่ผมเห็นมาแล้วเออ ตัดไม้ เออผมเห็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไม่ ไอ้ไม่ เวทมนต์ ผู้ใช้เวทมนต์ สวัสดีครับ มานี่ เอ่อตอนนี้ผมตายแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเกือบแล้วผมเกือบแล้ว เมื่อกี้ผมตายผมเลยกลายเป็นเอ่อสไมเลอร์เขาเรียกว่าอะไรสไมล์นะ เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ใช่มันเอ่อตัวเมื่อกี้เรียกว่าสไมลิ่งครับผมเลยติดเชื้อแล้วผมก็ตายโดนฟาดเมื่อกี้ นี่ นี่โอ้ย เออโอเคค่าหนึ่งละ เว้นก่อนโอโอเค หืม อือฮึ อือฮึ เอ่อตอนนี้ผมก็อยู่กับคนหนึ่งนะครับผมว่าคนนี้น่าจะโดนอะไรสักอย่างแล้วก็ตายโอ้ เอ้ยผมเกือบโดนสับ มันนี่ เฮ้ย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  โอ้โหผมไม่ยุ่งละ โอ้ผู้เล่นพรสวรรค์ ผู้ใช้ผู้ใช้เวทมนต์นะมึง <laughs> ผู้ใช้เวทมนต์ผมพูดไม่ออกเลย เอ้ยผมเพิ่งเห็น <laughs> ผมเพิ่งเห็นละ เอากันไปโดนด้วย ลำเลยลำลำเอ้ยเอ้ย <laughs> เกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว ฟันจากด้านนี้เอาเอาโอเคมันเป็นคนปกติ โอเค โอ้ยผมเพิ่งเห็น <laughs> ติดเชื้อเลย โอ้ มานี่ นี่ <laughs> นี่ ไม่สนใจด้วย <laughs> ไม่สนใจด้วยเออ หมุนเลยหมุน โอ้ยเอ้ยเอากัดอีกรอบสักรอบหนึ่งขออีกสักรอบ ขออีกสักครั้ง เฮ้ย มานี่เออนั่นแหละ โอเคดีมาก ภาษาอะไรวะนั่น โอ้ย อ้าว เอ้าเอ้าผมเพิ่งเห็น โอ้ยเออโอเค ผมจะเอาอ๋อผมรู้แล้วผมจำได้แล้วผมมันจะเล่นได้ตรงนี้มันลงได้ ถ้ามันลงยังไงนะ โอเคมามามาเอ้าผมโดนอีกแล้วช่างมันเถอะ เอ้า เอ้าเอ้า ได้น้ำยาฟรีเอ้า อะไรวะ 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 งงอ่ะเอ้าผมตายแล้ว โดนทำทำลมใส่โอ้ไม่ อะไรวะเนี่ย โอ้ทางการถล่ม โอ้ อู้ <laughs> เอออันนี้คืออะไรอ๋อถ้าถ้ากดตัวนี้จะได้ปืนเนี่ย ผมต้องไปช่วยละ ต้องช่วยแล้ว อ้าว เอ้ยมานี่ โอ้ยหุ่นลอยอีกแล้ว มานี่ไอ้ เรียบร้อย เอ้ยปืนไม่ <laughs> ไม่ได้ปืนมานี่ ผมไม่ได้ปืนอะผมเศร้า เศร้าอะไม่ได้ปืนอะไรอะไรเนี่ย รถไฟ รถไฟ โอ้ลาวา โอ้ลืมผมกินแล้วอยากกระโดดสูงมันเลยกระโดดสูงเอ้า มาอีกแล้วผมต้องไปปีนลานโตแล้ว ไอ้อ้าว โดนอีกแล้วโอ้ยปืนปืน ปืนโอ้เราเอาปืนให้ได้ ปืนไม่ไม่ เฮ้ยปืนได้ปืนแล้วไอ้น้อง ได้ปืนแล้วไอ้น้อง สติคงไม่ใช่ทางออกด้วย มันเราปืนหน่อย ไม่ไม่เอาเก็บปืนก่อนหายาก มาขวดกันแล้วกัน เออสี่นาที มานี่ อ้า หนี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 หมดแม็กเลย โอ้ย เสียปืนอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนวู้ได้ปืนแล้วไอ้น้อง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ยิงไม่โดนด้วยสองนัดเสียแม็กฟรี เสียกระสุนฟรี นี่เสียงระเบิดคืออะไรวะ นี่ช่วย เฮ้ยผมโดนเล่นแล้วอ้าว เกลียดจริงๆเลยโปร ใช้ใช้เวทมนต์ ผู้ใช้เวทมนต์ เอ๊ะเดี๋ยวนั่นกูหรือเปล่า ไม่ใช่เอาไม่ใช่คนนี่หว่า เราติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว เอ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย เมือง เออเขาเรื่องของพวกเราไม่มีมนุษย์อีกต่อไป ว่าอยู่ในมันน่าเบื่อไปหน่อยไปที่อื่นกันดีกว่า ผม โอ้นั่นคนมานี่โอ้เวทมนต์ เวทมนต์เลย ขอละกันตัวนี้ ผมขอละกัน เรียบร้อย อย่า reset โอเคไม่ reset โอเค โหนั่นคนทุกคนเห็นไหมครับ คนอยู่เอ้าไม่ใช่คนนี่หว่า เอามาทำไมวะ ไปล่ากันดีกว่าออกล่า ออกล่าอุ้ยทำถล่มขอลงตรงนี้เอ้ย หักแล้วหักแล้วมานี่ ไม่โดน ไม่โดน มานี่นี่จับได้แล้ว มาดิมาดิ ถล่มไหมเนี่ยยังไม่ถล่ม อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ทับถล่มใช่ไหม ใช่ทับถล่มโอเค เอา มาได้เวลาออกล่ามานี่ ออกล่า <laughs> อ้าวอ้าว เฮ้ยฟันไม่โดน <laughs> ฟันไม่โดน ข้างในคืออะไร Let's go มานี่ ไม่โดน อย่าเข้ามาเฮ้ยฟันไม่โดน เออโดน เออนั่นนั่นล่วงละล่วงละ อ๋อล่วง <laughs> อะไรอ่ะ อ้าว ก่อนเอ้ยผมโดนกัดโอ้ผมโดนกัดไม่ ไม่ ติดเชื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย เอา โอ้ยติดเชื้อแล้ว หัวใหญ่ด้วย smart เลยฉลาดฉลาดเลย ติดเชื้อแล้วเนอะ ขึ้นยังไงเนี่ยโอเค มานี่ นะฮะ มา ออกล่า อ้าวหมดเวลาออกล่าแล้ว นี่เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ย level up แล้ว level up ต่อหน้าต่อตา โอ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอ้าติดเชื้อแล้ว มานี่ เออผมว่าโอ้โหมาแล้วเอ้า มานี่ไอ้ ผมโดนตีอีกแล้ว มานี่เออนั่น โอ้ยโอ้ย โดนกันโอ้ยผมโดนเจ็บโคตร toxic เลย โคตรแย่ โคตรแย่มานี่ อ้าว มานี่ นี่ เฮ้ยเซมานี่มานี่มานี่เซมานี่เออนั่น มานี่ เอ้า เรียบร้อย มาเส้นมาเส้นมา มาเร็ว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 ไม่ ไม่มากินสดๆกินได้ซอยจุเลยเฮ้ย กำลังซอยจุกินสปีดเลยเนาะ ซอยจุเออมาซอยจุ ซอยจุสดๆเลย โอ้ย โอ้ย มาดิมามา มาดิโอ้ย อ้าวเอาเอา อันนี้คืออะไรเนี่ยผมเอ้ยมาดิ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  อืมมา มันไม่โดนไอ้ไอ้ ไม่น่าห้าวเลยโอ้ยโอเคเป็นคนช่วยแล้วขอบคุณมาก เฮ้ย อีกแล้ว ตาย <laughs> เรียบร้อย มานี่ เฮ้เฮ้เฮ้อร่อยอร่อย อร่อยเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แฮกเกอร์ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเลย มานี่ เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย โอ้ยเอา จุก โอ้ยเอา นี่ เอ้ยนั่นแหละ อ้าวจากไหนวะ นี่ โอ้โอ้ มีดเหรอโอ้ใช่ผมนึกว่าอะไรมีดโดนมีดแทง เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า โน้ต โน้ต มานี่อ่าเรียบร้อย อร่อย อร่อยเลยอร่อยเลย ยิ้ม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  อะไรโหแล้ว เออ เออโอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย